คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย ถือเป็นคณะทำงานที่มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการดำเนินงาน รวมถึงมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ พร้อมทั้งสร้างความเข้มแข็งแก่สตรีและองค์กรสตรีได้อย่างครบถ้วนทุกมิติ โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2555 เริ่มต้นโดยอยู่ภายใต้สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โดยในปัจจุบันได้เปลี่ยนมาอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกรมการพัฒนาชุมชน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 เป็นต้นมา ในส่วนของผลการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย ประจำปี 2564 ถึงปี 2565 โดยตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลจำนวน 9 คน ซึ่งมีนางเข็มชาติ จงกลรัตน์ เป็นหัวหน้าคณะทำงาน โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลธัญญา มีสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 3,198 คน โดยคณะทำงานมีการประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกอย่างต่อเนื่อง และได้ประสานไปยังโรงเรียนในพื้นที่ เพื่อให้สตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และมีสมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 15 หมู่บ้าน แบ่งเป็นสมาชิกในเขตเทศบาลจำนวน 8 หมู่บ้าน และนอกเขตเทศบาลจำนวน 7 หมู่บ้าน โดยมีการสมัครสมาชิกครบทุกหมู่บ้าน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลธัญญา มีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุน ตั้งแต่ปี 2560 ถึงปัจจุบัน จำนวน 26 โครงการ รวมเป็นเงิน 1,587,450 บาท มีการใช้คืนเงินกู้ตามระยะเวลาที่กำหนด จำนวน 14 โครงการ โดยในปีงบประมาณ 2564 ถึงปี 2565 ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 12 โครงการ เป็นเงิน 847,500 บาท แบ่งเป็นโครงการด้านเกษตรกรรมจำนวน 6 โครงการ ประกอบด้วย โครงการปลูกเห็ด เลี้ยงปูนา และเพาะเห็ดฟาง และโครงการด้านหัตถกรรมจำนวน 6 โครงการ ประกอบด้วย โครงการแปรรูปผ้า ทอผ้าและจักสาน มีโครงการเด่น คือโครงการของกลุ่มปลูกเห็ดในโรงเรือน ซึ่งมีเครือข่ายในตำบลธัญญา เป็นกลุ่มสตรีผู้กู้ยืมเงินหมุนเวียนจำนวน 3 กลุ่ม ซึ่งสามารถสร้างรายได้เฉลี่ย 5,000 ถึง 25,000 บาทต่อเดือน ในส่วนของการบริหารจัดการหนี้ของคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย เมื่อถึงกำหนดการชำระหนี้ จะมีการเชิญตัวแทนมาร่วมประชุม พร้อมรวบรวมเงินจากสมาชิกผู้กู้ไปชำระตามงวด ทำให้กลุ่มที่กู้ยืมเงินมาประกอบอาชีพชำระหนี้ตามระยะเวลาที่กำหนด ทั้งนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล จะมีการจัดการประชุม เพื่อวางแผนการทำงานร่วมกันเป็นประจำทุกเดือน และเนื่องจากชุมชนตำบลธัญญา มีศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ บ้านหัวแฮด ของผอ.เฉลิมศักดิ์ ถนอมศิลป์ ซึ่งเป็นแหล่งที่กลุ่มอาชีพสตรีต่างๆ ของชุมชน ได้มีการเข้าไปศึกษาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านการประกอบอาชีพด้านการเกษตรอยู่เสมอ รวมถึงมีโรงเรียนบ้านแกหัวแฮส้มโฮงวิทยา ซึ่งเป็นศูนย์บวรด้านการปลูกพืชสวนครัว การเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อให้นักเรียนได้มีอาหารปลอดภัยสำหรับบริโภค นอกจากนี้ นางเข็มชาติ จงกลรัตน์ หัวหน้าคณะทำงาน ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล เป็นพื้นที่จำนวน 1 ไร่ โดยมีการปลูกป่า ปลูกไม้ผล ปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งถือเป็นครัวเรือนต้นแบบของชุมชน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลธัญญา ได้มีการช่วยเหลือด้านการประชาสัมพันธ์งานของสตรีในทุกด้าน ซึ่งจากที่กล่าวมาทำให้ทราบว่า คณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย ถือเป็นคณะทำงานที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมในการทำงานเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะในมิติด้านการส่งเสริมและสนับสนุนงานของกองทุน ด้านการพัฒนาและการสร้างอาชีพสตรี ด้านการติดตามและแก้ไขปัญหาของสตรี ก่อให้เกิดการสร้างอาชีพ และรายได้แก่สตรี เกิดเป็นเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ก้าวข้ามขีดความสามารถองค์กรบริหารกองทุนตามหลักธรรมาภิบาล มุ่งสู่การพัฒนาสตรีเพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ให้เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป